เสียดายเนาะ เฮ็ดอันนั้นเนาะ แม่ใหญ่ๆวะ แม่เขาอยากกินอันนี้นะ อู้นี่ก็ปลาใหญ่แท้วะ นี่ สบายดีสวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้พบกับน้องอูพบกับซองน้องอูน้องขานและก็พบกับแม่จัน
สบายดี
นางเอกซองน้องอูเองเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็นุ่งเสื้อลูกเขยอีกแล้วทุกคนเอ้ย <laughs> ถึงแต่เช้าอ่ะพูยังบ่แก้ปานนี้
ซานี่ไปเก็บห้อย
อัน นุ่งขนาดสมมุติว่านุ่งมื้อนี้เนาะมื้ออื่นซักมื้อฮือนุ่งอีกได้ <laughs> สิเป็นแนวนี้ตลอดเนาะเสื้อก็จนว่าสิเน่าละ <laughs> มักแหง <laughs> กับมื้อนี้น้องอูสิพาทุกคนไปตลาดเนาะทุกคน หลังจากที่บ่ได้ถ่ายตลาดโดนโดนแล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งตลาดล้องชานเนาะแต่ว่าอู้ก็ไปตลาดทุกมื้ออยู่ดอกแต่ก็บ่ได้ถ่ายแต่มื้อนี้สิถ่ายเนาะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศตลาดช่วงโควิดว่าสิเป็นแนวเดิมแต่ก็บอกเลยว่าทุกมื้อนี้ถึงมันสิมีโควิดก็จริง แต่ว่า อยู่ตลาดก็ยังมีเครื่องขายหลายอยู่เนาะ บ่ว่าสิเป็นหมากไม้ผักปลาซีนเฉพาะปลากับซีนนี่หลายแฮงทุกคน แล้วก็
แล้วทางไปเมื่อนี้ซิมี
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าไปมื้อนี้สิมีเอาไปแต่ไปเมื่อวานนี้หลายขนาดเนาะ เพราะว่าปลาเป็นปลาธรรมชาติที่หาได้จากตัวเมืองล้องชานเนาะหาได้จากน้ำที่อยู่ในตัวเมืองล้องชานบ่แม่น <laughs> น้ำซานน้ำเลิกเนาะน้ำอ่างน้ำเลิกแล้วก็ เขื่อนน้ำงืมเนาะตัวที่แบบนั้นนะเพิ่นเอามาจากนั้นนะมื้อนี้ก็เลยสิพาทุกคนไปเบิ่งปลาที่หาได้จาก อยู่ในเมืองเฮานี้เนาะแล้วก็ ผักก็เอาอยู่ในเมืองนี่แหละไปขายนะทุกคน แล้วก็ซีนมีซีนสัตว์ป่าแด่ๆแต่ก็สิบ่มีหลายปานใดสัตว์ป่านะมื้อนี้เราก็สิไปเบิ่งนำกันนะว่ามีอันใดๆไปตลาดกันเลย มาฮอดตลาดละ มัวแต่แปลงโทรศัพท์อยู่บ่ได้จักเทื่อ
โทรศัพท์มัน เก่า
อืม อู้ของกินขายหลายเนาะ
นะ
อาหารทะเล
ได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้า
อาหารทะเลแม่
ไหนเงินน้อยมาเปลี่ยนเลยดู
ปลาหมึก
วันนี้เพิ่นเข้าตลาดเพิ่น
วันนี้มีอาหารทะเล
ก็ซีบ่มีอะนะเอาเบอร์20,000 มาเปลี่ยนไหม
กุ้ง
เอาน้อยซ้ำเด้อเอาเบอร์พัน ไม่ได้ก็ได้ นับเบิ่งดู
โลเด้อเอ้ยกุ้งอันนี้นะ
โล90
อืม ปลาหมึกนี่เด้
มึกอันนี้65
อ๋อ อ่ะ
สมัครเงินกัน
ก็มีขั้นไข่เนาะ คนกำลังเริ่มมาตลาดกำลังค่ำๆโอ้น้ำหง
8 9ใบ เงินห้องเครื่องนี้ทอดแล้วมันบ่เอาค่ะ ป้าเป็นน้ำมืดอันนี้
เป็นน้ำหมดเลยแม่สิย่างได้บ่
เป็นน้ำมืดเลย ป้าจะบ่ท่วมเสื้อมันนะ
ได้อยู่ได้อยู่ อึ โอ้ เหยียบอันนี้แห้งสิตกอีก ซื้อสลีเหรอแม่
กินเหรอ
ยากอยู่
กิน กินหมดอยู่บ่
ปลาใหญ่ ไว้แม่ เสียดายเนาะ เฮ็ดอันนั้นเนาะ ใหญ่ใหญ่วะ แม่เขาอยากกินอันนี้นะ
เด้อ
อู้อันนี้ก็ปลาใหญ่แถววะ
ก็ฮอกว่ะ ให้น้ำสาถามขายหอกหอกดิบ
ว่ะ อู้ไอ้โลเด้อไอ้
โลนึง30
ปลาเด้อก็ อู้ปลากินหญ้าปลากด
แล้วเราสองคนผู้สาวค่ะเนี่ย
คนละทางกับอันยากซื้อ ว่าเรื่องเลขเรื่องมือ
ปลาห้อยไว้นี่
แม่นแล้ว
ไปเก็บเมื่อคืนนี่วะ
เก็บมือเช้านี้
เออ
ได้ไล่ไปจะอีกโล
หอยหันได้3 โลตรงเป๊ะทิ้งได้4
ปลา
โล 3
เลยไปเมื่อเช้าได้โลปลาย ตื่นตัวนี้มาแล้ว
เออ
ไป สิเอาอันเดอร์นอเอาไปกิน
อ่อนตัวนี่ในจานเนาะ
เออ
ไม่ขายของ
ปลาคอปลาบึก
ตัวห้องนี่น่ะ
ได้ไหมนอรันแม่ แม่ ซื้อนอรันนี้
เออโลเขาเดี๋ยวนี้ ฮะ ลม
โอ้โห
แม่นว่ะโลเขาเดี๋ยวนี้
ตัวนี้โลเขาเด็กไอ้8,000เออ อู้ซีนหมูงามงาม
เรียกเขา
ซีนหมูงามเนาะ
เล่ากันไปตามกฎหมาย ย่านแล้วเขาได้หอกละ
เออไป
ไปหาได้หอกละ
ไปย่างไปนี้
เอาไปพูดนะ ไปทางนี้เนาะ
เฮ็ดอ้ออันเฮ็ดอ้อกะฮอกินหมมื้ออื่นสิแซ่บพอนะซื้อมะเขือให้แม่ ซื้อมะเขือ มื้อนี้มาตลาดทุกคนเว้ยคนก็เริ่มมาตลาดละแต่ว่าอันก็บ่มีขายหลายปานเด้อ เขาว่าหลายอยู่เด้เนาะว่าบ่หลายเนาะ นี่
เนี่ยมันเซฟกัน
เออเอามะเขือนี่ซื้อมะเขือเด้ อยู่เหือนนั้นกินจนหมดละ <laughs> กล่องเขาเด้อ กล่อง 2,000 เอากล่องนึง
เอา 2,000 เอากล่องนี่อ้อนอยู่บ่ไม่เยอะแต่อ้อนบ่
เออ อ่อน
อ้อนว่ะ
เก็บผักมื้ออื่นเฮ็ดอ้อร้านกินเนาะ
อืม เอากล่องให้เออเอากล่อง
นี่ กล่องหนึ่ง2,000ทุกคน
จะพูดไปอย่างนั้นบ่ เออ
กล่องละบาทนึงบ่แม่
แม่นแต่แม่กับบ่ฮู้
กล่องบ่ฮู้ปลายบาทปลายแหละประมาณนี้ ผู้ผักอันนี้งามๆแม่
เออบ่กิน
บ่กินนะ เบิ่งอู้เพิ่นมาขายมะพร้าวแด้พุ่น ของกินหลายแท้หลายว่ะ
หน่วยให้เดินพาวน่ะ
อยากกินว่ะ
แค่ค่ะ โอ้มื้อหน้าก่อนหิวนักมื้อหน้าก่อน
<laughs> โอ้ผักงามงาม
ข้าวเปียก
ยังข้าวเปียกเนาะ อู้ไม่ซื้อสลีไหมแม่ อู้มะเพ็ดงามโล16,000นึงแม่
ว้าว
ฮะ
มันบ่เมิด
ฮัลแล้วงามออนซอนเนาะงาม ฮะมะเพ็ดงามใช่งามว่า ซื้อสลีแด้
นะ อันนี้เด้
คนละเจ้าอ่ะ เออสองเจ้าอันนี้ของเจ้าอ่ะเออ
ตัวนี้งามเนาะ
อืม สลีทุกคน 5,000ประมาณ10 ปลายบาท
เอาเนี่ยเดี๋ยววะ
ในนี้แหละ
เอาแนวนี้วะ
เออ
อยากให้
ของขายเต็ม
เจออลูเจ
ทางในก็มีมักแตง ไป ซื้อข้าวเปียกอันนี้ ซื้อป้าดาวฝากซื้อข้าวเปียก
แม่ มาค่ายพี่แล้ววะจอย มาดุนแล้ววะ
มาได้
นี่ว่าข้าวเปียก
นี่ เอาเครื่องโล
โลเท่าเดิม เออเอาครึ่งนึง
อืม อืม
ยาลมน่ะมื่นใช่ป่ะน่ะ
นั่นแหละ ครึ่งโล
อืมครึ่งโล
น้อยแท้
กินน้อย
พี่
อยู่คุณบ่ได้ค่ายดี
คนก็มา
นางมองมาขายนั้นพืชเดียวมันมืดเครื่องมัน
มองไปขายดิ
อืม พืชเดียวนึงมันมืด
ไป ซื้ออันนี้เพิ่นฝาก ซื้อไปให้เพิ่นไป
เครื่องอันนี้บ่ได้มีลาย
หมดหลายแล้ว ขนม ไป
ซื้อยัง
มาแล้ว
หนูก็เป็นใจมาซื้อเดี๋ยวได้เดี๋ยว ตูที่เมื่อไหร่วะ
ยัง
ไป
เมียคนเดียวกัน
<laughs>
ไป โอ้ยนางเพิ่นซื้อหอกละมื้อนี้
เนี่ย มาฮอดเฮือนละเด้อ ไปแปลงโทรศัพท์ให้แม่
<laughs>
บ่ได้ซ้ำโทรศัพท์แม่จัน เป้แปลงให้แม่
โทรหาผู้ใดก็บ่ได้
ไปแปลงมื้อนี้บ่ได้เมื่อมื้ออื่นมันสิได้บ่
โทรศัพท์เป เพิ่นนัดมื้ออื่น
ทุกคนได้ตัวกระหอกมาเนาะ ตัวหนึ่งเดี๋ยวมื้ออื่นเซตเมนูเอ้อกระหอกสู่ทุกคนกินแซ่บ
โดนแล้วเนาะบ่ได้กินนะ
เดินมาได้กินละ นี่ตลาดล้องชานตามที่ทุกคนเห็นของขายหลายแฮ่หลายว่าเป็นแนวแซ่บๆนี่
ปลาป่า
แม่ เนี่ยเดี๋ยว ตึกกระแจดิ
อะไรก็ อยู่นี่นะแม่นี่บ่
มา
อ้าว
จับ เอาไว้
โอ้ยก็วางไว้ก็ยังสิมาให้แม่จับ
ไขประตูห้างก็ อ่า เออ เนาะ
อ่านแม่จันนี่ อะสิขาดไข่เด้อ <laughs>
ได้กระหอกกับอันนี้เนาะเดี๋ยวไปไว้ตู้เย็นแล้วมื้ออื่นมาเฮ็ดเมนูกินนำกันนะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนเอาบรรยากาศยามแลงมาฝากทุกคนเนาะ หลังจากที่ไปตลาดมาอีแม่ลงกับอีพอ นี่อันนี้ส่วนน้องอูก็เริ่มงามแล้วเดี๋ยวซี่พาทุกคนไปเบิ่งเฮือนอีกเนาะแต่ว่ามื้อนี้นายสร้างเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดเฮือนทุกคนเพราะว่าอันเป็นวันศีล มื้อวันศีล <laughs> อย่าไปก่อนโอ้เปิดเพลงอีกละเปิดเพลงดังอีกละ อยากกินน้ำ เพลงเบิ่งเนาะ ยังซ้ำเก้ามื้อนะแหละ นี่ ก็ ประมาณนี้ นี่ กำลังก็อู้ทุกคน เสียงเพลงดัง บ่ได้ นี่เนาะ นี่ ประมาณนี้เนาะ นี่ <laughs> นี่ก็เป็นเฮือนที่กำลังเฮ็ดเนาะแต่ว่ายังบ่แล้วอันนี้มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดมื้อนี้อุกก็ไปตลาดไปอันเดอไปถ่ายบรรยากาศตลาดให้ทุกคนเบิ่งเนาะตามที่ทุกคนเห็นปลาของกินอีหยังหลายหลายถึงจะเป็นช่วงโควิดก็ตามแต่ว่ามันยังมีคนขายเครื่องหลายแล้วก็มีเครื่องมาขายหลายนะเพราะว่าปลาก็เป็นปลาธรรมชาติที่อยู่ในเมืองเฮาเองอยู่ใน น้ำซานแล้วก็เอามาจากน้ำเลิกเนาะแล้วก็เอามาแต่ น้ำเงิมเนาะทุกคนมาอยู่ในเมืองเฮาก็เลยแบบมันยังหลายเนาะซีนหมูก็หลายผักก็หลายของกินหลายเนาะทุกคนเนาะ ราคาก็บ่ได้แพงได้ปลากับคันเฮามีเงิน10,000กีบนะเฮาก็กินปลาได้อีกได้พูดละ10,000นะอันซื้อพูด10,000หันมาหรือว่า40บาทนะทุกคนมันบ่ถึงขั้นกับว่าแพงจนเฮาซื้อบ่ได้บ่ถูกเนาะแล้วก็ช่วงนี้หันเขาเจ้านำเข้าอาหารทะเลมาได้เนาะก็มีอาหารทะเลให้กินอีก <laughs> แต่ว่าอูก็บ่ได้ซื้อกินเนาะมีแต่ซื้อปูซื้อปลาอันเดียวมากินแล้วก็ซื้อกันกระฮอกหันมาโตนึงมากินว่าสิเอาไว้เฮ็ด เอาะหลามกินมื้ออื่นเนาะแต่ว่า มื้อนี้ก็คือสิแม่ต้มหอยกิน <laughs> คลิปนี้อุกศิลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบายขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อบ๊ายบาย